One, two, three, come on!
ครับ เรามาพบกันอีกแล้ว อาจารย์นาเล่าเรื่อง วันนี้จะเล่าเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องกัน อยากบอกว่า ดูคลิปให้จบนะ ตอนท้ายมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้อาจารย์นานจะเล่าเรื่องอะไรเอ่ยนะฮะ วันนี้จะเล่าเรื่อง เอ่อ การทำซารุราเมนนะ เพราะชอบไปกินที่ฮาจิบาม มันเป็นบะหมี่เย็นเนาะ ไปดูช่อง The Fadd มาเนาะ ก็ทำแล้วมันก็สามารถทำเองได้ ง่ายๆได้แล้วเนาะ ก็จะมีนี่ครับ นี่เส้น เมนดาเกะนั่นเองของญี่ปุ่นนี่วันนี้มันมีสี่เนาะ เดี๋ยววันนี้เอาให้หมดเลยเนาะ แล้วก็จะมีเนาะ ต้นหอมนี่วันนี้มีทั้งต้นหอมทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเลยนะ ตามด้วย นี่หัวไชเท้าขูดนี่เห็นไหมเอ่ย อ่า แล้วที่สำคัญนะจะ ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมีนะซีอิ๊วก็จะได้ซีอิ๊ว คิว พี มานะคะ ก็เป็นน้ำสลัด นะซีอิ๊วญี่ปุ่นนะอันนี้คิวของ คิว พี อร่อย แต่นี่อร่อยมากกว่าคือ นะเป็นแบบผสมวาซาบิเนาะ ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้วได้เครื่องมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการทำกันเลย ก่อนจะไปต้มเส้นกัน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาผสมนะน้ำซีอิ๊วที่จะกินกับเส้นก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือนี่ครับ อ่านำนะที่เป็น น้ำสลัดนี่ครับ แต่ต้องเขย่าขวดก่อนนะ ใส่ลงไป สักหนึ่งส่วน เนาะ วันนี้เราจะมีการผสมด้วย นะของวาซาบิด้วยผสมลงไปอีกนิดหน่อย เพื่อให้เกิดรสชาติหมดเลยละกันเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นของเรา เขาบอกว่าน้ำ นะ ซีอิ๊วหนึ่งส่วนก็ผสมน้ำเย็นลงไปหนึ่งส่วนนี่ครับ หนึ่งส่วนพอดีไว้สำหรับกินแล้วเราก็คนสักนิดนึง นะครับอ่า แล้วเราก็เอาเครื่องนี่ครับ ก็คือ หัวไชเท้าใส่ไปตามชอบเลย แล้วก็ นี่ครับ เหมือนที่เรากินที่ฮัจิบังเลย เรียบร้อยเหมือนไหมเอ่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นนั้นมันจะไม่ใช่บะหมี่เย็นเนาะ ถึงขั้นตอนการต้มเส้นกันแล้วเนาะ ตอนนี้ตั้งน้ำนะให้เดือดนะ แล้วก็นำเอาเส้นนี่นะครับ นะทั้งห่อเลย มีสี่นะ มีสี่ก้อนเนาะ เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ก็คือนี่ครับ น้ำแข็งน้ำเย็น เพราะว่าพอหลังจากเราต้มเส้นไปสี่นาทีแล้วก็ต้อง เอาลงน้ำเย็นเลยเพื่อให้เส้นมันอยู่ตัวนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ต้มเสร็จแล้วเนาะ เราจะมาดูกันว่า เส้นที่สมบูรณ์เป็นอย่างครบสี่นาทีแล้ว ผ่านกระบวนการของการน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยตอนนี้เพื่อให้เป็นบะหมี่เย็นก็นำเข้า นี่แช่ไว้ใน ช่องแข็งก่อนเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าแข็งเราก็เอาน้ำเติมได้นะ แค่นี้เอง แล้วเราก็จะไปกินกันในตอน ให้มันเย็นแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาการกินกันแล้วนะ มาดูกันนี่ หลังจากแช่เย็น มีสาหร่ายด้วยนะคะ แล้วก็นี่น้ำจิ้ม นี่เราใช้สาหร่ายตอนนี้อร่อยด้วย เราไปกินกันเลย
และตามที่เกริ่นกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ คือสาระความรู้วันนี้ถ้าคลิปนี้เปรียบเสมือนวิชา เค เอ็ม หรือการจัดการความรู้ ช่อง The Fadd จึงต้องขอขอบคุณ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทำให้เราทำตาม และถ้าวันนี้คลิปของเรามีคนทำตาม ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จกับการจัดการความรู้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป